โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนะยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงเนาะเดี๋ยวในวันนี้นะทุกคนเราจะมาทำการแจกแมปแบบนี้กันนั่นเอง ซึ่งแมปแบบนี้ผมใช้เวลาเล่นมาค่อนข้างยาวนานก็ค่อนข้างหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่า ก็มีโอกาสแจกแมปแบบนี้ไปแล้วทั้งหมดสองครั้งหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวครั้งเนี้ย จะเป็นการแจกแมปครั้งที่สามของผมนั่นเอง ซึ่งการแจกแมปครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการแจกแมปก่อนที่ว่าเราจะไปจบโลกมังกรหรือโลก The End กันนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้อาจจะมีแบบ หัว Wither แล้วผมอันนี้สามารถใช้ได้จริงๆนะผมเอามาปักไว้เล่นเฉยๆนะเพราะว่า ยังไม่มีโอกาสได้ไป สู้กับบอส Wither นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวในวันนี้นะเราจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันว่าสถานที่แต่ละสถานที่อ่ะมันไปไหนได้บ้างเนาะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ว่าผมเริ่มเอาชีวิตรอดเริ่มต้นเนาะก็คือจุดตรงเนี้ยก็จะมีในส่วนของบ้านเห็ดแล้วก็เป็นบริเวณฟาร์มข้าวฟาร์ม sugar cane เล็กๆของผมแล้วก็ บริเวณตรงนี้ก็จะเลี้ยงสัตว์ไว้ก็จะเป็นวัว แกะแล้วก็น้องไก่เองเนาะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของทางไปยัง biome savanna ส่วนฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ biome badland ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของทางไป jungle เนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของทางไปหมู่บ้านนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ ฟาร์มทองก่อนแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของสายรถไฟ ซึ่งจะเป็นสายรถไฟจุดย่อยๆนั่นเอง ส่วนทางไปยังฟาร์มทองผมนั้นนะมันก็จะอยู่ ประมาณบริเวณตรงนี้ก็คือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ เราก็เดินมาเรื่อยๆประมาณตรงเนี้ย มันก็จะมาเจอกับบ้านเห็ด ชั่วคราวตรงนี้เนาะเอาไว้แบบสำหรับมาแอบงีบนอนอะไรประมาณนี้ก็คือตรงในนี้ก็จะมีเตียงแล้วก็มีกล่องเก็บของให้เนาะสำหรับคนที่ว่าอยากเอาไปเล่นต่อนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำแต่ว่าผมยังไม่ได้จับปลามาปล่อยเลยเดี๋ยวในอนาคตอาจจะจับปลามาปล่อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของบริเวณฟาร์มทองนะซึ่งไม่ได้มา เอ เอฟ เค เลยแล้วก็ ไม่มีเวลาเข้ามาเล่นเกมเลยนั่นเองเนาะ อันนี้จะมีทั้งหมดสี่ประตูนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแล้วก็วิธีการใช้งานก็แค่ โยกคันโยกตรงนี้ เพียงเท่านี้ฟาร์มทองก็สามารถใช้งานได้แล้วเนาะสำหรับคนที่อยากเปิดหลายๆประตูพร้อมกันก็โยกคันโยกทั้งหมดมันก็จะ เปิดใช้งานประตูทุกบานพร้อมกันแล้วนะเนาะ ส่วนทางลงไปก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็มีโครงการว่าจะมาทำให้มันสวยเพิ่มเติมแหละแต่ว่ายังไม่มีเวลาเข้ามาเล่นเลย วันนี้ก็มีเวลาก็เลยมาแจกแมปให้ผู้ชมก่อนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องคัดแยกไอเทมเนาะจะคัดแยกระหว่าง Gold Nugget กับ Rotten Flesh นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีของให้ผู้ชมแบบ เลือกเอาไปใช้กันได้ตามใจชอบเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนต่อไปกันดีกว่าเนาะ สำหรับสถานที่ต่อไปทุกคนก็จะเป็นในส่วนของบริเวณ จุด รวบรวมทุกอย่างนะผมจะรวบรวมทุกอย่างเอาไว้บริเวณตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกชาวบ้านหรืออะไรต่างๆจะถูกมารวมไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะถูกกระจายไปยังสถานที่ต่างๆที่ว่าผมต้องการนั่นเองวิธีการเดินทางมาก็ง่ายๆเลยเนาะจากจุดที่ว่าเราอยู่ตรงนั้นตอนแรกเราก็เดินตรงมาตรงนี้เลยก็จะมาเจอสถานที่ตรงนี้นั่นเอง สถานที่ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ของใช้ต่างๆแหละซึ่งผมก็ยังไม่ได้มาจัดแจงอะไรต่างๆเลย ในส่วนของบริเวณด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นในจุดของเก็บของส่วนตรงกลางเนี่ยที่ผมคิดไว้มันจะเป็นในส่วนของจุดที่ว่าผมจะเอาชาวบ้านมาคัดแยกไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งขึ้นไปข้างบนทำทางส่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็กระจายชาวบ้านไปยังจุดต่างๆที่ว่าผมต้องการจะใช้นั่นเอง ซึ่งข้างบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกชานชาลาที่ว่าผมทำไว้แบบให้มันพอดูดีเฉยนะตรงนี้ก็เป็น ห้องพักอะไรหลังเล็กๆอะไรประมาณนั้นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจอด ไม่ใช่จอดจุดปล่อยไปสถานที่ต่างๆสำหรับทางรถไฟตรงนี้ก็อาจจะมาทำเพิ่มเติมในอนาคตนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปก็แล้วกันเนาะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำประตู portal มาอย่างบริเวณตรงนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในประตู portal ก็แล้วกันเนาะว่าในประตู portal เนี่ยมันมีทางไปทางไหนบ้าง ซึ่งสำหรับคนที่อาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วเราจะลง map ได้ยังไงเนาะเราวิธีการลง map เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่ว่าผมเคยแจก map แล้วก็ เคยสอนลง map ไปนะ ผู้ชมก็ลองไปดูตัวอย่างในคลิปนั้นแล้วกันเพราะว่า มันก็น่าจะยังลงเหมือนกันหมดทุกเวอร์ชันนะณปัจจุบันตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุด หนึ่งเจ็ด หรือ หนึ่งแปด ขึ้นมาน่าจะลงเหมือนกันอยู่นะ จนปัจจุบันเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเอาล่ะประตู portal ผมก็จะมีจุดหลักอยู่บริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามันไปโผล่ที่ไหนได้บ้างเนาะ แล้วก็เวลาเราเปิดใช้ฟาร์มทองมากๆนะ ซอมบี้ pigman จะเกิดตรงเนี้ยเป็นเวลาเป็นปะเป็นจำนวนแบบเยอะมากๆเลยดังนั้นก็ระวังกันหน่อยแล้วกันจะเผื่อไปตีซอมบี้ pigman ในฟาร์มก็แล้วกันเนาะไม่งั้นถ้าเราเข้ามาในประตูเนี้ยเราจะโดนซอมบี้ pigman ลุมตีตายเอง อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง โอเคเหมือนผมจะเจอโจทย์นะ ถ้าเราเจอโจทย์ทำยังไงใช่ไหมเจอโจทย์เราก็ต้องแก้โจทย์นะแล้วก็แสดงวิธีทำนะ ต้องแสดงวิธีทำด้วย ไอตัวเมื่อกี้ไอ piglin ไม่เท่าไหร่นะไอเจ้าเนี่ยไอหมูเนี่ยผมว่ามันตีแรงกว่า piglin เยอะเลยเพราะว่า piglin มันเป็นแค่ ตัวธรรมดาตัวหนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหลังเนี่ยเราสามารถลงไปยังเบื้องล่างของ Nether ได้ ซึ่งผมก็มาทำไว้ค่อนข้างยาวนานตั้งแต่คลิปแรกๆก็แหละ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของบัสตันนะ ตรงนี้เป็นในส่วนของบัสตัน แล้วก็ทางตรงนี้จะเป็นในส่วนของทางไป Nether Fortress แล้วก็เดินทางเดินตามทางไปเลยนะ ก็จะเจอกับในส่วนของ Nether Fortress เอง ซึ่งผมก็มาทำทางไว้ นิดนึงแล้วล่ะ ประตูนี้จะไปโผล่ยังเหมืองนะ ที่ว่าผมเอาไว้สำหรับขุดเหมืองโดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันเป็น biome ที่ว่าเป็น biome mountain หรือ biome ภูเขานั่นเอง ซึ่งจะสามารถทำให้เราแบบขุดแร่เจอได้ดีกว่า เราจะมาโผล่กันที่ วาย สิบห้า นะ วาย สิบห้า เนี่ยผมจะเอาไว้ทำการขุดเหล็ก แล้วก็จะมี วาย สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบเก้า นะที่ว่าผมเอาไว้ขุด diamond นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของคร่าวๆที่ว่าผมขุดไว้อยู่ ซึ่งผมก็เอาของไปกระจัดกระจายไว้ค่อนข้างหลายที่แล้วล่ะ โอเค เราออกจากตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปยังบริเวณหมู่บ้านชั่วคราวของเรากัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางที่จะไปยังบริเวณโลก The End ด้วยเนาะ ซึ่งโลก The End สามารถไปได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมวางอันนั้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใครจะไปตีมังกรก่อนผมก็ได้นะ จะสังเกตจากประตูนั้นมาตรงนี้เนาะ ถ้าเราเดินตรงไปเนี่ย เราเลี้ยวซ้ายเราจะไปเจออย่างประตูไปโลก The End ให้เราเข้าไปเลย ส่วนผมจะเลี้ยวมาทางนี้เพื่อจะไปหมู่บ้าน Villager ของผมนั่นเอง หมู่บ้าน Villager นี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะมาปรับปรุงในอนาคตเวลาผมว่างๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพยายามทำตัวให้ว่างเพื่อเข้ามาเล่น Minecraft แล้วก็จะได้แจกแมปกันต่อไปแล้วกันเนาะ โอเคเข้ามาแล้วมันจะเป็นเวลาตอนกลางคืนตลอดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปึ๊บ ชึบ แถวนี้ monster ค่อนข้างชุมนะ เดี๋ยวเราขอมานอนก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ตกใจเห็นหมาใส่เกราะนึกว่า creeper นะ ชึบ ตรงนี้ก็จะมีพวก villager อาชีพหลักๆเต็มเลยนะ ไม่ใช่อาชีพหลักๆ สมุด enchant หลักๆอ่ะค่อนข้างครบเลย อันนี้อย่างเช่น looting อะไรเงี้ย looting แล้วก็อันนี้ก็ looting มันก็จะมีพวก mending unbreaking efficiency อะไรเงี้ยครบนะ ลองมาหาดูพวก protection อะไรเงี้ย อันนี้อะไร efficiency V แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ว่าผมเอาไว้แลกทอง แล้วก็เอาไว้แลกเนื้อเน่านั่นเองเนาะ นี่เลยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองคน สถานที่หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้แหละทุกคนก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากผู้ชมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะพยายามหาเวลาทำตัวให้มันว่างขึ้นแล้วกันเนาะจะได้แบบมาอัปเดตคลิปใหม่ๆต่อไปนั่นเองก็ขอบคุณสำหรับ แปดพัน Subscribe แล้วผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานตอนนี้ก็เข้าปีที่สองเกือบจะปีที่สามแล้วปีหน้าประมาณเดือนมีนาก็ปีที่สามสำหรับการทำ YouTube มาแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย